แล้วจะอะไรขนาดนั้นวะ
ขอกรา กราบ
ไปเร็วพอแล้ว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
พอแล้วเหรออาหารของเราจะพอไหม
ห้าพันพอแล้ว
นี่กับเกม
ไป
แน่ใจนะ
นี้
เออเดี๋ยวค่อยกลับมาอุ้ย
part ที่สาม episode สาม
นั่นไงยังไม่ออกไป
บวก
แล้วค่ะ
ที่ไหนเลย
บวกบวกบวก
หนึ่งหกหนึ่งเต็ม
เฮ้ยนักอีกไม่เลิกเล่นเลยนะพวกเนี่ยจัดการ โอ้ย ดีมากดีมากเอาละ
ขอบใจมาก
ไปฝั่งนู้นคิดว่าฝั่งนู้นน่าจะมีเยอะ
อย่ามองอย่ามองอี
อะไร
อย่ามองไอ้ตอนนั้นนะ
เฮ้ยเร็วๆจัดการ
จะเป็นตาแดง
นี่โอ้ย
แข่งกันกินแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบว่า กินให้หมดนะคะ
ชาร์จจากก่อนนึง อูด
เจ้าเจอ skeleton อีกไหม
ฉันเจอ creeper เดี๋ยวไปก่อน
เจอ อุ้ยนี่ไงมาเป็นฝูงเลย
มามาจัดการจัดการ
นี่
ต้องช่วยกันนะ
วิชานินจาปล่อยลูกไป
ยอมแพ้แล้วนะคะ
มันดักมุกอะไรล่อไว้โดนอะไรตีวะ เคลียร์ซอมบี้ก่อน
ไปยังไม่ได้สักกระดูกเลย
ฆ่าได้แล้วเก็บให้หมดเดในน้ำมีอีก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาสตาร์ทเกมกันเลย
ข้ารอให้ตี
เอ้าเขาตกน้ำ
ตีเร็วเฮ้ย โอ้ย
ก็ขึ้นน้ำไม่ได้
ตูดไหม้แล้วเนี่ย
ก็กระโดดสองทีไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
สวัสดี
อุ้ยทำไมฟ้าเป็นสีนี้
ทำไม
อยู่ดีมันก็
หิมะจะตก
เธอมานี่โอ้โห creeper อุ้ยมันมี
อุ้ย
เฮ้ยเธอเขาเห็นคนตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ
ไปอ่ะเนื้ออร่อยดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้เดี๋ยวพวกพูดตอนนี้รีบต่อสู้ก่อน
อุ้ยเก็บกระดูกด้วย
ครับครับครับเก็บเก็บเก็บ
นะ
สู้กันได้ครับได้ครับอุ้ยเธอเธอ
ฮะ
มีคนขี่กันด้วย
ไหน
ข้างล่างตรงในน้ำลงไปในน้ำแล้ว
อ๋อ
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมมี ทำไมมีบอสขึ้น
ทำไมฟ้ามืดเงี้ย
นั่นดิแปลกๆเว้ย
เฮ้ย
อย่าตีฉัน
จัดการจัดการ ซี ดี วี
อีบีบีบีอ่ะ
คาถาเพลิงไม่โดน
ไปแล้วเอาทิ้งดาบทำไม
ซี ดีบี วี จัดการ
จัดการจัดการมัน
โอ้ยจัดการหมดจัดการหมดจัดการ คุ้มกันข้าก่อน โอเคสวยงามชาร์จจักระแป๊บ เฮ้ย เฮ้ยเก่งมากอ่ะ
ใครเก่งเขาเหรอขอบคุณ
ไม่ใช่ คนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิต่อสู้ก่อนโอ้โหดูดิศัตรูเต็มเลยเธอมาเร็ว
เขาไม่ยอมคุยกับเราเลยอ่ะ
บีบีบีวีแยกร่างพันล่าง ไม่ไม่ถึงพันหรอกสองล่าง
หัวใจเหลือสองดวง
ซีวี ซีวี
แย่แล้ว
โอ้หลบมาได้โอ้ยเกือบตายแล้ว โอ้ยใช่คุณมีประโยชน์มาก
อย่ายิงฉันหัวใจฉันเหลือสองดวง
ร่างแยกเงาทำอะไรหน่อยดิ ซีวีว้าย
ว้ายแมงมุมแมงมุมแมงมุม
จักระหมดจักระหมดจักระหมด
คุณลุง
คุณลุงไหน ขอชาร์จจักระแป๊บนึง
คุณผู้ชายหล่อๆเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
หล่นน้ำขึ้นไม่ได้ใช่ไหมน่ะตกลงไปน่ะ
ไหน
อุ้ย
เราช่วยเขาหน่อยไหม
แป๊บนึง เดี๋ยว จัดการก่อนให้หมดก่อนโอ้ย แยกเงา
เดี๋ยวเขาลงไปช่วยเอง
เย้หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ